สวัสดี FC ยามบ่ายพี่น้องเอ้ย ก็คือเก่า เหมือนเดิม เล่าสู่กันฟังพี่น้องเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นแนวทางเนาะ สำหรับวันนี้ก็ เริ่มฮ้อนแล้วพี่น้อง เริ่มร้อนเริ่มฮ้อนแล้วแหละ ก็ <coughs> กรมอุตุเพิ่นก็บอกว่า หลังจากกลางเดือนเนาะหลังจากกลางเดือนไป อุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้นเพิ่นว่า เนาะ ก็ธรรมดาพี่น้องเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่า นี่ก็มันจะย่างเข้าสู่ กลางเดือนมกราแล้วแหละเพราะว่า ส่วนมากนี่คือถ้าเข้าสู่เดือนมกราแล้วเนี่ย มันก็เริ่มอากาศมันก็เริ่มสิอุ่นขึ้นเนาะ ก็คือว่าแหละนี่แหละระบบธรรมชาติ ก็ เขาเรียกว่าธรรมชาติมันเป็นสิ่งที่ ควบคุมไม่ได้ ธรรมชาติมันควบคุมบ่ได้ เพราะฉะนั้นนี่ สำหรับใครที่สิ เฮ็ดเกษตรลงมือเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ก็มันก็ต้องอิงกับธรรมชาติอิงกับสภาพอากาศ ผลผลิตหรือว่า เขาเรียกว่า การเจริญเติบโตของพืช มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ แล้วก็พวกโรคพวกแมลงศัตรูพืชอะไรพวกเนี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเนาะเพราะนั้นเนี่ย ก็นี่แหละพี่น้องมันจึงเป็นเขาเรียกว่า จุดบ่งชี้ว่า ใครที่จะทำเกษตรสิเฮ็ดเกษตรนี่ ไม่ว่าจะปลูกไม่ว่าจะสร้างไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ ต้องเบิ่งธรรมชาติของเจ้าของนั่นแหละพี่น้องดู สภาพพื้นที่ของตัวเองนั่นแหละ ไม่ใช่เห็นเขาทำได้ แล้วเราจะทำได้เหมือนเขาเสมอไปมันบ่แม่นพี่น้อง คือความคิดความอ่านแล้วก็ หลักการเนี่ยมันอาจจะทำให้เหมือนกันได้พี่น้อง แต่ที่มันไม่สามารถ ทำให้เหมือนกันได้นี่ก็คือ สภาพอากาศพี่น้องสภาพอากาศเพราะว่า ประเทศไทยมันก็มี สามภาคเนาะเหนือใต้อีสาน แม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นฤดูกาล แถวภาคใต้เขาก็มีสองฤดู ภาคเหนืออีสานก็มีสามฤดูแม่นบ่ล่ะบางพื้นที่ก็เป็นที่ลุ่มแม่นบ่บางพื้นที่ก็เป็นที่โคกที่สูง เพราะฉะนั้นนี่การสิเลือกปลูก การสิเฮ็ดเกษตรมันพื้นที่น่ะสำคัญพี่น้อง พื้นที่นี่มันมีส่วนสำคัญมากเลยเดะ บ่แม่นว่ามักอิหยังสิปลูกอีนั่นมันบ่แม่นเด้พี่น้อง เนาะ ก็เพื่อเป็นแนวทางเล่าสู่กันฟังแหละเนาะ ก็มี FC ก็คอมเมนต์เข้ามา บอกว่าให้ ให้ช่วยแนะนำหน่อย เพิ่นว่า ให้ซ่อยแนะนำแหน่ สำหรับการปลูกต้นไม้นี่เพิ่นว่า การสร้างป่า ซุมนี้นะเพิ่นว่า บอกเพื่อเป็นแนวทางแหน่เพิ่นว่า ว่าภาคอีสานเฮาเนี่ยมันควรจะปลูกไม้ชนิดไหน เพื่อที่จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นมรดก เป็นมรดกให้ลูกหลานในอนาคตเนาะ เพราะว่าไม้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้ผมก็ได้ทำคลิปไปก็หลายคลิป หลายคลิปหลายแนวทางเนาะ ก็คือสำหรับผมนะพี่น้องนะ คลิปนี้เนี่ยจะพูดสำหรับเขาเรียกว่าแนวคิด แล้วก็วิธีการ ประสบการณ์ของผมที่ผมได้เห็นได้สังเกตมา ก็คือสำหรับใครที่จะปลูกต้นไม้นะพี่น้องนะ ปลูกต้นไม้ไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลาน ก็คือว่าแหละคนเราก็ความคิดความอ่านก็ต่างกัน สำหรับผมมีความคิดแบบนี้ ผมก็จะนำเสนอแบบนี้ ก็คือพี่น้อง สำหรับใครที่จะปลูกต้นไม้ไว้ให้ลูกหลานหรือว่าเป็นมรดก หรือไม่ก็เอาไว้ใช้งานในอนาคตนี่ สำหรับผมนะ คืออยากให้พี่น้องเนี่ยดูพี่น้อง ดูเขาเรียกว่าจุดประสงค์ ดูจุดประสงค์หรือว่าวัตถุประสงค์ของเฮาว่าเฮาปลูกต้นไม้ไว้นี่ เราอยากได้อะไรจากมัน เราอยากได้ประโยชน์อะไรจากมัน เพราะว่าคือแต่ละคนก็มักบ่คือกันไงพี่น้อง แต่ละคนก็มักบ่คือกัน บางคนอาจจะไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้ซีเรียสว่าปลูกแล้วนี่มันจะประโยชน์มากหรือประโยชน์น้อยอะไรแบบนั้นน่ะ แม่นบ่ล่ะ แต่บางคนก็อาจจะ เฮ้ย อย่างน้อยๆน่ะแม่นบ่ล่ะ เราได้เสียเวลาปลูกไปแล้วเนี่ย อย่างน้อยๆน่ะ 15 ปี 20 ปีไปก็คือให้มันได้ประโยชน์เต็มที่ ให้มันได้ประโยชน์สูงสุดอะไรบ้างแบบนั้นน่ะ แม่นบ่ล่ะ ไม่ใช่ปลูกไปแล้วนี่ ก็คือปลูกทิ้งๆขว้างๆ วัดดวงไป แต่ว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยมันประโยชน์ใช้สอยมันน้อยนะพี่น้อง ประโยชน์ใช้สอยมันน้อยเนี่ย สำหรับผมก็มองว่าคือไม้ชนิดไหนที่ประโยชน์ใช้สอยมันน้อยนี่ มันก็คือถ้าเราตั้งใจปลูกจริงๆเนี่ย ก็พยายามให้มันได้ประโยชน์เต็มที่ที่สุดนะพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ คือกันกับการปลูกต้นไม้เนี่ย ก็เฮาก็ต้องเบิ่งวัตถุประสงค์ของเฮาว่า เราปลูกต้นไม้เนี่ยเราอยากได้อะไรจากมัน แม่นบ่อย่างสมมุติว่าเราอยากปลูกให้เป็นมรดกให้ลูกหลานแบบเนี้ยเราควรสิปลูกไม้แบบใดล่ะ คืออายุ20-30ปีไปแล้วเนี่ยคือให้ลูกหลานเราเนี่ย ได้ประโยชน์เต็มที่ ประโยชน์ในการปลูกต้นไม้ก็มีหลายอย่างพี่น้อง ไม่ว่าจะเอาทำบ้าน ทำบ้าน หรือไม่ก็ทำฟืนทำฟืนเนี่ยมันได้ทุกไม้อยู่แล้วเนาะทำฟืน ทำฟืนทำบ้านทำเฟอร์นิเจอร์หรือไม่ก็ขายอะไรแบบนั้นน่ะว่าง่ายๆก็คือต้อง คือพืชที่มันเป็นพืชอายุยืนอายุยาวนี่พี่น้องอายุยืนยาวเนี่ยผมแนะนำว่า คือพยายามปลูกอะไรที่มันให้มัน ลดความเสี่ยงมากที่สุด พยายามปลูกอะไรที่มันปลูกแล้วน่ะ มันมีค่าน่ะพี่น้องในอนาคตน่ะ ไม้ในประเทศไทยเนี่ยไม้ในประเทศไทยนี่ ก็มีหลายพี่น้องมีหลายหลากหลายสายพันธุ์ เพราะนั้นเนี่ยการจะเลือกปลูกไม้นี่ พยายามพี่น้องพยายามโอ้อาจจะเป็นร่มๆเด้อพี่น้องเด้ออาจจะเป็นร่มๆหน่อย คือเวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ยพยายามดูพื้นที่ของเรา ดูไม้พื้นถิ่นของเราน่ะพี่น้องเบิ่งไม้พื้นถิ่นของเราว่า ไม้ชนิดไหนที่มัน โตในพื้นที่เราที่มันโตดี แล้วเราก็ หาไม้ใกล้เคียงหรือว่าไม้ชนิดนั้นแหละมาปลูกพี่น้อง คือจั่ง บางพื้นที่เนี่ย อย่างเช่น เอาไม้อะไรมาปลูกเอาไม้ต่างถิ่นเอาไม้ที่ไม่เคยมีในพื้นที่มาปลูก เวลาเอามาปลูกนะพี่น้องผ่านไป10ปี15ปี20ปีมันก็บ่ใหญ่มันก็บ่โตเดะพี่น้องเพราะนั้นมันประโยชน์มันก็ได้น้อย แต่ถ้าไม้ชนิดไหน ที่มันเขาเรียกว่ามันเป็นไม้พื้นถิ่นน่ะเวลาเราเอามาปลูกน่ะ มันสิใหญ่เร็วแล้วก็มันจะเขาเรียกว่ามันจะเจริญเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ว่าง่ายๆก็คือเราสิได้ประโยชน์สูงสุดนั่นแหละพี่น้อง ก็แนวทางการปลูกต้นไม้แนวทางการเลือกสายพันธุ์ ก็คือไม้ที่ยอดฮิตไม้ที่ยอดฮิตเขาเรียกว่าประโยชน์ที่แบบ original น่ะพี่น้อง original ประเทศไทยส่วนมากเขาเอาไม้เฮ็ดอิหยังล่ะพี่น้อง ส่วนมากประเทศไทยเนี่ยเขาก็เอาไม้ทำบ้าน ทำบ้านทำเฟอร์นิเจอร์แม่นบ่ล่ะเพราะว่าประโยชน์ของไม้เนี่ยส่วนมากมันก็มีแค่นี้แหละพี่น้อง ทำบ้านทำเฟอร์นิเจอร์ ทำเชื้อเพลิงมันก็มีแค่3ตัวนี้ แม่นบ่ล่ะแล้วทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า ไม้อะไรที่มันทำบ้านได้ ไม้อะไรที่มันทำเฟอร์นิเจอร์ได้ แล้วก็ ไม้อะไร ที่มัน สามารถเป็นเชื้อเพลิงได้ดีแล้วก็แรง แม่นบ่ ก็มันก็มี หลักๆที่ยอดฮิต ที่ฮิตสุดแถวบ้านเฮาก็มี ไม้ประดู่ ไม้ประดู่ ไม้สัก เห็นบ่ คือสองตัวหลักๆนี้ไม้ประดู่กับไม้สักนี่ผมคิดว่า original พี่น้องเนี่ยอันนี้ก็ไม้สักนี่เขาปลูกไม้สักนี่เห็นบ่ ไม้สักเนี่ย เห็นบ่เนี่ย ไม้สักนี่ก็โตดีพี่น้องโตดี โตดี ทำบ้านก็ได้เฮ็ดบ้านก็ได้เฮ็ด เรือนก็ได้เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ก็ดีพี่น้อง หรือไม่ก็ตัดเฮ็ดฟืนก็ยังได้อีกพี่น้องเห็นบ่ คือเขาเรียกว่า ปลูกไม้ชนิดเดียวแต่ว่าประโยชน์การใช้สอยเนี่ยได้เยอะพี่น้อง ถึงเราไม่อยากทำฟืนเราไม่อยากตัดเองเราก็ขาย ขายเหมาสวนก็ได้พี่น้องมีคนมาซื้ออีกเด้ แต่ตรงกันข้ามถ้าเราไปปลูกไม้ ที่มันเขาเรียกว่าตลาดมันแคบหรือไม่ก็ประโยชน์ใช้สอยมันแคบเนี่ยอย่างเช่นไม้อะไรล่ะ พี่น้องก็ พิจารณาเอาพี่น้องพิจารณาเอา แต่สำหรับผมเนี่ย ไม้ที่เขาเรียกว่าประโยชน์ใช้สอยมันกว้างเนี่ยทำบ้านทำเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกเนี้ยผมว่า ไม้ประดู่กับไม้สักเนี่ย ผมว่ายืนหนึ่งนะสำหรับผมผมมองว่ายืนหนึ่ง เฮ็ดฟืนก็ได้เฮ็ดเรือนก็ได้ เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ก็ดี ขายทอดตลาด ก็มีคนซื้อพี่น้องเห็นบ่เพราะนั้นน่ะ การสิเลือกปลูกต้นไม้ไว้เพื่ออนาคต ไม่ว่าจะไว้ให้ตัวเองหรือว่าไว้ให้ลูกหลานอะไรพวกนี้น่ะ คือต้องดูประโยชน์พี่น้องต้องเบิ่งประโยชน์ของมัน ใช้เป็นร่มเงาด้วยได้ด้วย แม่นบ่ล่ะใช้ไอ้ประโยชน์ ในการทำบ้านทำต่อเติมนู่นนี่นั่น หรือไม่ก็ทำเฟอร์นิเจอร์ทำฟืนอะไรพวกเนี้ยคือพยายาม คือเนื้อไม้นี่จะต้องเป็นไม้ที่ ไม่ใช่ไม้เนื้ออ่อนพี่น้องจะต้องเป็นไม้ที่แบบ เนื้อแข็งแหน่จักหน่อย แม่นบ่เพราะฉะนั้นนี่ คือการที่เราสิลงทุนสิปลูกสิเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่นี่ต้องคือมันคือการลงทุนมันคือการเสียเงินพี่น้อง พอมันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ผมถึงบอกว่าอะไรก็ตามที่มัน ทำแล้วมันเสียเงินนี่ ก็ต้องให้มันได้ประโยชน์เต็มที่พี่น้อง ไม่ใช่ เสียเงินทิ้งๆขว้างๆ คือเราไม่ใช่คนร่ำคนรวยขนาดนั้นพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่สิพิจารณาสิปลูกอิหยัง สิเฮ็ดเกษตรอิหยังก็คิดให้มันรอบคอบ คิดให้มันรอบด้านพี่น้อง แม่นบ่ เพราะว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ย ถ้าจุดหมายปลายทางแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเนี่ย ซ้ำว่ามันเหมือนเราเสียเวลาทิ้งไปเฉยๆเนี่ยพี่น้อง เขาเอิ้นว่า คือเกิดดน เฒ่าถิ่มซื่อๆน่ะ สุดท้ายแล้วบ่มีหยังเลยเนี่ย ลงทุนไปก็สูญเปล่านะ สุดท้ายแล้วก็ไม่มีมูลค่าอะไรเลย เสียเวลาไปซื่อๆ ว่าง่ายๆก็คือเกิดขึ้นมาตายถิ่มไปซื่อๆ อิหยังแบบนั้นน่ะ เฒ่าถิ่มซื่อๆ ไม่มีอะไรรองรับในตอนที่อายุแก่ชรา หรือว่าในช่วงที่เราหมดเรี่ยวแรงแล้วนะ เนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ พิจารณาเอาพี่น้อง พิจารณาเอา พยายามดูความเป็นจริงพี่น้อง ดูความเป็นจริง ดูหน้างาน ดูความเป็นจริง อย่าไปเฮ็ดเกษตร อย่าไปจินตนาการ อย่าไปโลกสวยพี่น้อง อย่าไปโลกสวย เฮ็ดเกษตรน่ะให้เบิ่งหน้างาน ดูหน้างาน ดูความจริงนี่แหละ อย่าไปจินตนาการว่า โอ้ย ฉันปลูกแล้วมีกินมีใช้ แนวนั้นจั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่นพี่น้อง อย่าไปคิดให้มันสวยหรูอะไรมาก คิดเอาหน้างานจริงๆของเรานี่แหละ เนาะ ก็พี่น้องก็ตัดสินใจเอา พี่น้องตัดสินใจเอา ผมก็ได้แค่แนะนำเนาะ เพราะว่าส่วนจะปลูกไม้อะไรก็เป็นสิทธิ์ของพี่น้อง แล้วแต่ความชอบแล้วกัน ขอแค่ทำแล้วเนี่ยให้มันได้กำไรพี่น้องเนาะ เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง กับบรรยากาศทุ่งนา หนองสระ แล้วก็ยกโคกแบบนี้แหละ ปลูกต้นไม้ ปลูกกระท่อม ปลูกกล้วย พอได้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย โอเคครับผม